ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Miss Universe Thailand ปี 2023 นะคะสำหรับแอนโทเนีย โพซิ้วนะคะนางงามจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งตัวของเธอเองก็สามารถทำตามความฝันได้อย่างสำเร็จแล้วนะคะ ไปดูความรู้สึกหลังรับมงกันสักนิดนึงนะคะ เพราะเธอเนี่ยก็ออกมาโพสต์เกี่ยวกับความรู้สึกผ่านทาง Instagram ส่วนตัวค่ะ
โดยข้อความที่เธอโพสต์ผ่านทาง IG นะคะแปลออกมาแล้วก็ประมาณว่ายังไม่อยากเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น เกินจริงที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวฉัน แล้วก็ศักยภาพของฉัน ที่จะเติบโตเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณทีมงานแล้วก็ครอบครัวที่คอยเคียงข้างกันตลอดการเดินทาง ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันและก็หลงไหล เด็กผู้หญิงที่กล้าที่จะฝันถึงความฝันไร้ขีดจำกัด แล้วก็ก้าวข้ามขอบเขตของฉัน ฉันหวังว่าฉันจะสามารถเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน และเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้เดินตามความฝันด้วยความกล้าหาญความแข็งแกร่งและความปรารถนา สิ่งเดียวที่จะหยุดคุณได้ก็คือตัวคุณเอง ใช้พลังและเสียงของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นพลังแห่งความดีแก่คนรอบข้างฉันสัญญาว่าฉันจะพกสายสะพายนี้ข้ามหัวใจของฉันด้วยความสง่างามและความภาคภูมิใจ ที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยของเรา และประชาชนของเราด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งนะคะกับ Miss Universe Thailand 2023 สำหรับแอนโทเนีย โพซิ้วค่ะ